สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะเอาผงเปลี่ยนสีน้ำ The Sea มาใส่ที่บ่อของร้านกลางนาคอฟฟี่เคิร์ฟนะครับ เป็นร้านกาแฟที่จังหวัดระยองนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ไม่ว่าบ่อไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่เคยซื้อไปนะครับ แล้วสีในบ่อชืดจืดหมดแล้วนะครับ สีไม่สวยนะครับ ให้รีบสั่งมาใส่ต่อเลย เพราะว่าความสวยของบ่อสามารถดึงดูดเงินเข้ามาในร้านของท่านได้นะครับ มียอดขายมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าบ่อสวยสักอย่างไม่ต้องกลัวรับรองช่วยได้แน่นอน วันนี้เราจะใส่บ่อขนาด ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ เมตร ลึก หนึ่ง เมตรนะครับ ก็จริงๆแล้วตามสเปคคือใช้แค่สองซองนะครับ แต่วันนี้ผมจะใส่สามซอง แต่ขั้นแรกก่อนอย่าลืมที่ผมเคยบอกเสมอว่า ให้ลองใส่แค่หนึ่งซองก่อน แล้วทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง ถ้ายังไม่เห็นผลให้ใส่ซองที่สองนะครับ ถ้ายังไม่เห็นผลอีก ให้ใส่ซองที่สามครับ อุ้ยน้ำลายกระเด็น อืม <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับ เวลาสั่งซื้อไปนะครับ สำ- สำคัญนะครับ ผมจะเขียนไว้เสมอว่าสั่งซื้อให้เผื่อไว้ เพราะว่าอะไรเอ่ยรู้ไหม เพราะว่าน้ำแต่ละบ่อมีกรดมีด่างไม่เท่ากันนะครับไอตัวผงเปลี่ยนสีน้ำเนี่ยเวลามันลงไปแล้วมันอาจจะไม่อิ่มตัวนะครับ มันอาจจะถูกความเป็นกรดเป็นด่างเนี่ยทำให้น้ำเนี่ยเรียกว่า ไม่ไม่เขียว ตามเอ่อข้อกำหนดที่กำหนดไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมสั่งซื้อเผื่อไว้ก่อนดีที่สุด โอเค เดี๋ยวเรามาโรยแล้วมาดู before and after กันเลย ไปเลย ที่เราแกะออกมาแล้วนะครับ จะเห็นว่าผงนี้มีน้ำหนัก ห้าสิบ กรัมนะฮะหรือครึ่งขีดนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ต้องกังวลหลายๆคนถามมาว่ามันจะเป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำต่อพืชต่ออะไรกับสิ่งแวดล้อมไม่เป็นครับ ยืนยันเลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมใส่มาเป็นร้อยๆบ่อแล้วครับ โอเค เมื่อเราแกะมาเราก็จะเจอเจอผง เปลี่ยนสีน้ำอยู่อย่างนี้นะครับ นี่เป็นห่ออย่างนี้ แล้วก็มีถุงมือนะครับ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะครับ เพราะว่าเวลามันติดมือแล้วล้างออกยากนะครับ ต้องใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียว อย่าลืมใส่ถุงมือ ดูนี่แค่นี้ยังไม่ได้ เนี่ยครับ ดูยังไม่ทันโดนมันเลยอยู่ข้างนอกซองนะครับ มันเขียวอึ่งเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนนะครับ นี่ถุงมือนะครับ ครับ ตอนนี้ผมก็เปิด ถุงซิปออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยววิธีการ โรยนะครับ เราจะโรยรอบบ่อเลยนะครับ เว้นช่วงประมาณ ห้า เมตรก็ได้ครับ หรือ สาม เมตรแล้วแต่นะครับ จนกระทั่งมันหมดนะครับ โอเค ไปลุยกันเลย ที่ฝั่งมุมนี้ก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องโรยเยอะนะครับ ไปแล้วนะครับ นี่นะครับ มันจะกระจายแตกตัวออกไปแล้วนะครับ ต่อไปเลย ใส่ลงไปนะครับ โรยลงไปเลยครับ โรย ตอนนี้เราจะเห็นว่าซองที่หนึ่งหมดไปแล้วนะครับผมเทหมดแล้วนะครับตอนนี้กำลังแกะซองที่สองนะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่แค่สองจุดนะครับคือใส่จุดตรงคำว่า coffee นะครับลงมาเลยครับแล้วก็ใส่ตรงอ่าจุดไหนดีวะ เอาตรงจุด จุดที่มันโล่งๆหน่อย จุดนี้ก็ได้ครับ แถวเนี้ยฮะ เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะครับให้สองจุดแล้วก็เดี๋ยวรอให้มันกระจายเข้าไปทั่วบ่อนะครับแล้วเราค่อยมาลุ้นอีกทีว่าเราจะใส่ซองที่สามไหมนะครับก็จะเห็นแล้วว่าผมโรยไปแล้วสองซองนะครับนี่ครับไม่มีนะครับเหลืออีกซองนี้อีกซองนะครับที่ผมบอกเสมอว่าสิ่งแรกเลยที่เราต้องรอดูก็คือใส่ไปก่อน ในสิ่งที่เราประมาณไว้ก็คือสมมติว่าตอน อ่าบ่อเนี้ยมันยี่สิบคูณยี่สิบเมตรลึกหนึ่งเมตรถูกไหมฮะมันจะใส่ประมาณหนึ่งซองในสเปคแต่จริงๆแล้วผมลองมาหมดแล้วครับสเปคที่เขียนไว้สี่แสน สี่แสนลิตรอ่ะมันไม่ตรงนะครับ ให้เราตีไปครึ่งเดียวคือเอ่อสองแสนลิตรเพราะฉะนั้นอ่าถ้าเกิดเราคำนวณแล้วมันได้สี่แสนลิตรเนี่ยผมแนะนำให้ใช้สองซองนะครับแล้วก็สิ่งที่ขอย้ำเลยมีหลายคนถามเลยมีอันตรายต่อปลาพืชน้ำหรือสิ่งแวดล้อมไหมบอกเลยเขาวิจัยมาหมดแล้วครับทุกอย่างมีมีเครื่องหมายมาตรฐานหมดแล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าน้ำจะมีปัญหาปลาจะตายเป็นปัญหากับสิ่งแวดล้อมไม่ต้องกลัวครับผงตัวนี้มันจะสลายออกไปเองหลังจากประมาณสี่สิบวันหรือสามสิบวันนะครับเขาก็จะสลายหายไปเองนะครับไม่ต้องกังวลนะครับนี้มาดูวิธีการใช้งานที่ผมบอกนะครับวิธีการใช้งานที่ผมทำมาโดยตลอดและได้ผลนะครับก็คือในเนี้ยเขียนว่าให้เทผงลงไปในถังน้ำถูกไหมฮะไม่ต้องไปทำนะครับผมแนะนำเลยให้เทรอบบ่อเลยครับค่อยๆเททีละห่างห่างห้าเมตรห้าเมตรอะไรอย่างเงี้ยครับเทโดยประมาณนะก็กะไปเถอะครับไม่เป็นไรส่วนสุดท้ายแล้วมันเหลือเนี่ยเราก็เททิ้งลงไปให้หมด นะครับตรงเนี้ยแหละสำคัญเพราะฉะนั้นเวลาสั่งผมถึงบอกว่าให้สั่งไปเผื่ออย่าเสียดายนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะรอนะครับเอ่อประมาณสี่ชั่วโมงผมคิดว่านะตอนนี้ผมโรยไปสองซองแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอาโดรนบินเพื่อถ่ายมุมสูงว่าระหว่างตอนเนี้ยที่มันกำลังกระจายอยู่เนี่ยมันเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูโดรนภาพมุมสูงก่อนแล้วก็ after before and after นะครับไปดูกันเลย และนี่ก็เป็นภาพมุมสูงที่เราถ่ายด้วยโดรนนะฮะจะเห็นว่าเป็นผงสีน้ำเงินที่อยู่รอบๆบ่อนะครับกำลังกระจายตัวอยู่นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน after นะตอนนี้เราก็จะเห็นว่านี่คือภาพมุมสูงที่เราถ่ายด้านบนนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดู before กับ after นะครับว่ามันออกเป็นยังไงนะครับตอนนี้สี่ชั่วโมงผ่านไปนะครับตอนนี้กำลังมีลุ้นนี่บ่ออยู่นี่เห็นไหมครับเริ่มเขียวแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงจุดนี้เลยนะครับเมื่อกี้ที่เราถ่ายไว้นะครับนี่ จะเห็นว่าเขียวแล้วนะครับเป็นไง นี่แหละครับผลงานของผงเปลี่ยนสีน้ำนะครับ แล้วนี่ก็คือภาพก่อนนะครับแล้วก็ภาพหลังนะครับโอ้โหเขียวไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบินโดรนให้ดูนะครับโอเคไปบินโดรนกันเลย ก็สุดท้ายแล้วนะครับ ขอฝากนิดนึงนะครับ ก็ยังไงฝนที่เพิ่งเพิ่งหมดไปนะครับบ่อใครที่ขุ่นกลับมาขุ่นนะครับ ถ้าเจอวิดีโอนี้ให้รีบสั่งเลยนะครับ เพราะว่าคนเราเคยเห็นบ่อสวยๆแล้วเนาะแล้วโอ้โหมาเห็นบ่อขุ่นๆเหมือนเดิมเนี่ยมันแลรู้สึกไม่ดี รู้สึกแบบมันไม่ปลื้มไม่ปลื้มยังไงก็ซื้อไปเติมเลยครับ อย่าไปเสียดายเงินฮะเติมมันเรียกยอดการขายได้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟร้านอาหารรีสอร์ทพวกนี้ลูกค้าจะมาเพราะอะไรเพราะเวลาเห็นบ่อสวยๆเนี่ยมันจะดึงยอดขายให้เราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเพิ่มมูลค่าได้นะครับ อย่าลืมสำคัญนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดใจกดคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะสวัสดีครับบ๊ายบาย